นี่คือโทษทัณฑ์ที่เจ้าต้องได้รับ ข้าขอสาปเจ้าไปอีกร้อยชาติพันชาติ
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอทุกชาติไป ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย หากจะตายฉันก็ ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
เฮ้ย น้องน้อย น้องน้อย
เจ้าแสงนินช่วยข้าด้วย อย่าปล่อยให้คนบ้ามันมาทำร้ายข้า
น้องน้อย พวกมันทำอะไรน้องน้อย
หยุดพูดจาเพ้อเจ้อน่ารำคาญ แล้วก็ไปให้พ้นหน้าข้าสักที
ไม่ พี่ชายรักน้องน้อย
แต่ข้าเกลียดเจ้ารู้ไว้ด้วย ดวงใจของข้า เป็นของเจ้าแสงนิน ร่างกายของข้า จะมีเจ้าแสงนินเป็นเจ้าของ เพราะข้ารักเจ้าแสงนิน
ไม่จริง น้องน้อยสัญญาว่าหัวใจรักจะมีให้พี่ชายคนเดียว ไป
ถ้าข้าตาย มรันมาก็จะตายตามข้าไปด้วย
ดูซะ ดูแลจำไม่ถึงสำนึกสุดท้ายของชีวิต เจ้ามันเป็นแค่กรวดทรายไร้ค่าที่มรันมาเลือกเหยียบย่ำ เพื่อจะก้าวไปอ้อมอกของกษัตริย์แสงนิน
เจ้าหนาวใช่ไหมมรันมา ตัวเจ้าสั่น หัวใจเจ้าเต้นแรง
ข้าหนาวเหลือเกินเจ้าแสงนิน
อยู่ในอ้อมกอดข้า แล้วเจ้าจะอุ่นไปทั้งตัว
งั้นท่านรีบพาข้าออกไปจากที่นี่เถอะ
น้องน้อย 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 ไป น้องน้อย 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 ไม่
เมื่อหัวใจถูกเหยียบย่ำ เจ้าจะต้องคลานกลับมาสู่อ้อมอกข้า
จริงที่สุด แม่ทัพติดสาจะต้องยอมสยบอยู่แทบเท้าเจ้านางเพียงคนเดียว
เราไม่เชื่อ พี่หญิงจะไปสนิทกับเจ้าแสงมินได้ยังไง พาเราไปตำหนักเจ้านางอินยา เดี๋ยวนี้ ข้ารู้ว่าพวกท่านกำลังแยกแม่ทัพติดสากับพี่หญิงมรันมา ท่านไม่อยากให้ความรักของพวกเขาสมหวัง
แม่เจ้าไม่เคยสั่งสอนอาจารย์พระเทวี ว่ากิริยาที่เจ้าทำมันไร้สกุลลุนชาติ
แม่ข้าสอนเสมอ ว่าให้ข้ารักษาทั้งกิริยาวาจาและใจให้บริสุทธิ์ ไม่คิดอาฆาตแค้นใคร เพราะมันจะทำให้จิตใจเราต่ำกว่าชาติกำเนิด
จันทเทวี ก้มหัวลงขอโทษข้าเดี๋ยวนี้
ไม่ ข้าไม่ใช่พี่ปรันมา ข้าอดทนกับคนจิตใจหยาบช้าไม่ได้ และข้าก็จะไม่ขอโทษ
ข้ารู้ว่าเด็กที่ขาดพ่อขาดแม่อย่างเจ้า คงจะยากที่จะเติบโตมาได้สง่างามได้สักเสี้ยวหนึ่งของปันแสง อย่าให้ข้าต้องสั่งสอนเจ้าแทนแม่ที่ตายไปเลย ข้าละอายใจจริงๆ ที่ศรีพิษยามีเจ้านางที่ไร้ปัญญาอย่างเจ้า ใส่หัวไป
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉัน
ไม่ว่าจะเกิดกี่ร้อยกี่พันชาติ
มีเธอ
หัวใจของน้องน้อย
หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ
ก็จะเป็นของพี่ชายคนเดียว
ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอตลอดไป
นี่เจ้ายังหนาวอยู่ใช่ไหม ข้าทำให้เจ้าอุ่นขึ้นดีไหม มรันมาจะเป็นไข้ ถ้าไม่ได้รับความอบอุ่นจากข้า
เจ้านางเป็นห่วง กลัวว่าท่านกับมารันมาจะไม่สบาย เชิญ
เจ้าแสงนิน ให้มรันมาไปแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่เพื่อต้อนรับท่านเถอะ ข้าอยากให้เวลาสำราญของท่านซาบซึ้งติดตรึงใจที่สุด ไปอุตรา
โถ่เว้ย จะพิธีรีตองอะไรกันนักหนาวะ ใส่ทำไมให้เสียเวลาถอด ข้างจะบ้าแล้วเว้ย
วาสนาดีนักนะแก อยู่ๆก็ได้ผัวหล่อผัวรวยสักขนาดนี้
ออกไปได้แล้ว
หน่อยนางมารันมา กล้าดีนักนะตบไปหายสวยซะดีไหม
หรือจะให้ข้าเรียกทหารของเจ้าแสงมิน มันลากเจ้าออกไปเฆี่ยน
มลันมา มลันมา เจ้าเป็นอะไรไป เจ้ารักกษัตริย์แสงมินไม่ได้นะ เจ้ารักอยู่กับท่านแม่ทัพติดสา
อย่าพูดชื่อนี้ให้ข้าได้ยิน
อุ๊ย ผีเข้าสิงไปแล้วแน่ๆ มานี่ ข้าต้องพาเจ้าไปหาท่านแม่ทัพติดสา
ปล่อยข้า ข้าบอกให้ปล่อย
มลันมา ข้าเจ็บ
อุตลา อุตลา เอานางคนนี้ออกไป มาเป็นคนของติสา
โอ๊ย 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 นางกาหลง นางนกสองหัว ข้านึกอยู่แล้วเชียว วันนี้ข้าจะตบให้ตายคามือเลย มานี่
ไม่ไปปล่อยข้า
โอ๊ยมานี่ไง
มาลันมาช่วยข้าด้วย มาลันมา ไม่ปล่อยข้าโอ๊ย
เอามันไปเคี่ยนให้ตาย
มาลันมา เจ้าเป็นอะไรไปอ่ะข้าเป็นเพื่อนเจ้านะ
เอามันออกไปมันแน่โอ๊ยเอาไปมันนี่มันมาช่วยข้าด้วย
ข้าจะต้องสวยที่สุด เพื่อเจ้าแสงนิน ที่รักของข้า
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอ ไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอ ไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
สายตาของน้องน้อย เกลียดพี่ชายถึงเพียงนี้เชียวหรือ
ไม่ใช่แค่สายตา แต่หัวใจข้า ก็เกลียดเจ้า